ที่บอกว่าชูเจริญแกร่งหน้าจิ้มนะก็สองคนนี้นะครับโล่เงินก่อนหน้านี้ก็ไปชกเทิร์นโปรชกมวยสากลอาชีพก็อ่ะฟอร์มอาจจะยังไม่ไม่เนียนตาเท่าไหร่เพราะเป็นการชกครั้งแรกแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในรูปแบบมวยสากลอาชีพตอนนี้ก็จะกลับมาชกอีกครั้งหนึ่งนะครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองวันพรุ่งนี้นะครับจะเจอกับยอดธงสจต้งมาจีนโล่เงินต่อหนึ่งปอนด์คู่นี้เนี่ยความแข็งแกร่งดูเนื้อตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับโล่เงินชกต่อเนื่องก็มองว่าน่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันขณะที่ชูเจริญดับรันสารคามครับช่วงหลังเนี่ย Facebook เขาจะไม่ค่อยได้เห็นเลยความเคลื่อนไหวการซ้อมเพราะเขาจะขายของออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า ได้ไปเห็นทางทีมงานเพชรยินดีพี่นงพี่นัทไปเช็คฟิตเนื้อตัวก็ ก็ดูได้ว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าฉมวกทองเองเนี่ยจะพูดไปแล้วนะครับก็ฟอร์มก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงขาลงแต่ว่ามวยอย่างฉมวกทองเขาชกสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ คู่นี้ชูเจริญต่อสองปอนด์นะครับผมมองว่าด้วยด้วยสไตล์การชกด้วยรูปเกมชูเจริญน่าจะเอาอยู่นะครับคู่นี้เนี่ยมองไปที่ชูเจริญแล้วกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองจะชกเป็นคู่เอกนะครับฉมวกทองเมื่อวานก็อย่างที่บอกออกมาประกาศแล้วว่า ใครบอกเขาสู้ไม่ได้แต่ผมว่าสนุกครับสนุกแต่ว่าคู่นี้เนี่ยเอียงไปที่ชูเจริญดับรันสารคามแล้วกันเพราะคิดว่าดีกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะได้ประมาณนั้นนะครับ